พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 12 เมษายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเคท ไรเทมา มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องเพียงพอ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1พงศกษัตริย์บทที่ 17 ข้อ 8 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1พงศกษัตริย์บทที่ 17 ข้อ 16 แป้งในหม้อก็ไม่หมด น้ำมันในไหก็ไม่ขาด ตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่งตรัสทางเอลียา คุณเคทไรเทมาเป็นพยานว่า
ครอบครัวของเราต้อนรับเด็กที่ถูกอุปถัมภ์เข้ามาในบ้านของเราเสมอ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้ เจ้าหน้าที่ดูแลเด็กถามว่าเราจะอุปการะเด็กชายอายุ5 ขวบได้ไหม เขามีสมองพิการ โรคลมชัก และพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาของครอบครัวเรา เรามีลูกอีก5 คน และชีวิตก็วุ่นวายมาก ดิฉันบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะแจ้งให้เธอทราบเร็วๆนี้ แท้จริง ดิฉันคิดเอาไว้แล้วว่า จะปฏิเสธการรับอุปการะเด็กเพิ่มอย่างแน่นอน เพราะพระวจนะพระเจ้าประจำวันนั้นเป็นเรื่องราวของหญิงม่ายชาวเมืองซาเรฟัส เนื่องจากภัยแล้ง เธอเหลือแป้งและน้ำมันเพียงหยิบมือเดียว เมื่อเอลียาขอขนมปังจากเธอ การมอบสิ่งที่มีอยู่จึงเป็นเรื่องยากมาก แต่เธอก็ให้ทุกสิ่งที่มีจากนั้น พระเจ้าทำการอัศจรรย์แก่เธอ วันแล้ววันเล่า เธอใช้แป้งและน้ำมันทุกวัน แต่สิ่งที่มีอยู่ก็ไม่ได้หมดไป ขณะที่ดิฉันอ่านเรื่องหญิงม่ายคนนี้ ดิฉันรู้สึกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในใจให้ตอบรับคำร้องขอจากเจ้าหน้าที่ดูแลเด็ก การปฏิเสธนั้นง่ายกว่า แต่ถ้าดิฉันทำเช่นนั้น ดิฉันรู้ว่า ดิฉันจะพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับการเตรียมของพระเจ้า เราพาเด็กคนนี้เข้ามาในบ้านของเรา บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยากจริงๆ แต่เช่นเดียวกับแป้งและน้ำมันของหญิงม่าย เวลาและความรักของเราไม่เคยหมดลง เช่นเดียวกับหญิงม่ายแห่งเมืองเซเรฟัส พระเจ้าจัดเตรียมทุกสิ่งที่เราต้องการ เมื่อพระเจ้าเรียกเราให้เป็นพร เราก็ต้องพร้อมที่จะตอบตกลง ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระพรในชีวิตคือการตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เด็กในการอุปการะเลี้ยงดู ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย วางใจว่าพระองค์จะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายรับใช้ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ